พระอรหันต์ ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาว เรื่องพรจากหม้อวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายสี่คนเป็นเพื่อนเล่นอยู่ในตำบลเดียวกัน เด็กทั้งสี่มักชวนกันไปไล่จับแมลงในป่า บางครั้งก็จับปลาเล่นในหนองน้ำ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสนุกสนานตามประสาเด็กบ้านป่า อยู่มาวันหนึ่ง เด็กทั้งสี่ชวนกันไปขุดหาไส้เดือนในป่า เพื่อใช้เป็นเหยื่อตกปลา ขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตาขุดดินตรงโคนต้นสักทองอยู่นั้น จู่ๆ ก็มีเสียงหนึ่งร้องอย่างดีใจขึ้นมาจากใต้ดินว่า สวัสดี มีใครอยู่ข้างบนนั่นใช่ไหม ช่วยขุดเอาฉันออกไปทีสิ เด็กทั้งสี่ต่างก็ได้ยินเสียงดังกล่าวมาจากใต้ดิน พวกเขาต่างสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ โยนมีดเสียมในมือทิ้งแล้ววิ่งไปหลบอยู่ในอีกด้านหนึ่งของต้นสักทอง นายได้ยินเหมือนฉันไหมเพื่อน เด็กคนที่หนึ่งถามเพื่อนอีกสามคนด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ทว่าปนไปด้วยความตระหนกตกใจ ถ้าไม่ได้ยินเหมือนนาย แล้วเราจะมายืนเบียดกันอยู่ตรงนี้หรอ เด็กคนที่สองว่าหน้าถอดสีพอๆกัน กับเพื่อนอีกสองคนซึ่งเกาะกุมกันแน่นด้วยความหวาดกลัว นี่เด็กน้อย อย่ามัวตกใจกลัวกันอยู่เลย ฉันไม่ใช่ผีและไม่มีอันตรายอะไรกับพวกเธอหรอก เสียงนั้นร้องดังขึ้นกว่าเดิม อยู่ในดินแล้วยังพูดได้แบบนั้นอีก ถ้าไม่ใช่ผีแล้วจะเป็นอะไรล่ะ เด็กคนที่สามพูดเสียงสั่นๆ บางทีนั่นอาจจะเป็นผีคนตายที่ถูกนำมาฝังไว้ในป่านี้ก็ได้ เด็กคนที่สี่กล่าวอย่างหวาดผวา ซึ่งคำพูดของเขาทำให้เพื่อนๆเสียขวัญยิ่งขึ้นไปอีก ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เด็กคนที่สองว่า เดี๋ยวก่อนสิ เสียงจากใต้ดินร้องเสียงหลง เพราะกลัวว่าพวกเด็กๆจะทิ้งไป อย่าเพิ่งไปเลยนะพ่อเด็กๆใจดี ฉันไม่ใช่ผีแต่เป็นหม้อวิเศษ รู้ไหมว่าฉันให้พรวิเศษแก่เธอได้ ถ้าพวกเธอช่วยขุดฉันขึ้นไปนะ อะไรนะ หม้อวิเศษที่ให้พรได้อย่างนั้นเหรอ จะให้เชื่อได้ยังไง มันมหัศจรรย์เกินไปแล้ว จริงๆนะ ฉันคือหม้อวิเศษ เธออยากได้อะไรล่ะ บอกฉันมาได้เลย ฉันให้ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างเลยเหรอ ใช่ ทุกอย่าง แต่ต้องขุดฉันขึ้นไปก่อน อย่างนั้นเราก็น่าจะลองดู ตอนนี้ฉันก็มีสิ่งที่อยากได้อยู่ในหัวแล้ว เด็กคนที่สองบอกเพื่อนๆ เด็กทุกคนยกเว้นเด็กคนที่หนึ่งต่างก็พากันพยักหน้าเห็นด้วย เด็กคนที่หนึ่งไม่ค่อยไว้ใจหม้อวิเศษนัก เขาจึงเตือนเพื่อนๆว่า อย่าเลยนะเพื่อน ถ้าหม้อนี่วิเศษจริง ทำไมถึงโดนฝังไว้ในดินล่ะ นี่แสดงว่ามันต้องไปทำอะไรไม่ดีมาแน่ๆ อย่าขุดมันขึ้นมาเลย ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ดีกว่า โธ่ สงสารฉันเถิด หนูน้อยจอมหวาดระแวง ฉันถูกฝังที่นี่ เพราะคนที่ได้พรจากฉันคนก่อน ขอมากกว่าที่ฉันจะให้ได้ ฉันจะให้พรแก่ผู้ที่ทำดีต่อฉันคนละหนึ่งข้อเท่านั้น แต่คนคนนั้นขอฉันต้องเป็นร้อยเป็นพันข้อ ฉันจะให้ได้ยังไง มันผิดกฎดั้งเดิม พอฉันบอกอย่างนี้ เขาก็โกรธมาก แล้วก็เอาฉันมาฝังไว้ที่นี่แหละ เด็กคนที่หนึ่งเริ่มรู้สึกสงสารหม้อวิเศษ แต่ไม่ทันที่เขาจะว่าอะไร เพื่อนคนที่สองก็พูดโพล่งขึ้นมาว่า อย่าเรื่องมากเลยนะ ช่วยหม้อวิเศษขึ้นมาเร็วเข้าเถอะ ใช่ใช่ใช่ เราจะได้ขอพรยังไงเล่า อย่างนั้นก็ตามใจเพื่อนๆ เด็กคนที่หนึ่งว่าตัวเขานั้นไม่ได้หวังพรจากหม้อวิเศษเหมือนเพื่อนๆ เขาแค่อยากช่วยหม้อวิเศษให้ได้รับอิสระเท่านั้น ดังนั้นเด็กทั้งสี่จึงช่วยกันขุดเอาหม้อวิเศษขึ้นมาอย่างเร่งรีบ สักครู่พวกเขาก็พบหม้อดินใบเล็กๆใบหนึ่ง มีผ้าผูกปิดปากหม้อตั้งอยู่ก้นหลุมนั้น ขอบใจพวกเธอมาก หม้อวิเศษพูดกับพวกเด็กๆ อย่างดีใจที่ตนเองได้รับอิสระอีกครั้งหนึ่ง มันลอยตัวขึ้นมาจากหลุมและพูดต่อว่า เอาล่ะ ตามสัญญานะ ใครอยากได้อะไรก็บอกมาได้เลย ใครจะเป็นคนขอก่อนดีล่ะ อ้าว เริ่มจากเจ้าก่อนก็แล้วกัน หม้อวิเศษลอยขึ้นไปหยุดอยู่ตรงหน้าเด็กคนที่หนึ่ง ขอมาหนึ่งข้อได้เลย หนูน้อยจอมหวาดระแวง หม้อวิเศษกล่าวกระทบกระทั่งเด็กคนที่หนึ่งเล็กๆ ผมไม่รู้จะขออะไร เพราะผมไม่มีอะไรที่อยากได้ เด็กคนที่หนึ่งพูดออกไป เธออยู่ในครอบครัวของผู้มีอันจะกินเหรอ เปล่าเลย ผมเป็นแค่ลูกชาวนาธรรมดาธรรมดา แต่พ่อกับแม่สอนผมเสมอว่าอย่ารับของจากใครโดยไม่มีเหตุผลเพียงพอที่เราจะต้องได้ของสิ่งนั้น เพราะของที่เราไม่ควรได้ ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายแก่เรามากกว่าคุณประโยชน์ใดๆ เด็กคนที่หนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง หม้อวิเศษกล่าวว่า เธอสมควรได้พรจากฉันเพราะเธอช่วยฉันยังไงล่ะ ผมช่วยเพราะสงสาร อยากให้ท่านได้รับการปลดปล่อย ไม่ได้ช่วยเพราะอยากได้อะไรจากท่าน อีกอย่างชีวิตของผมตอนนี้ก็มีความสุขดี ผมจึงไม่อยากได้อะไรอีก เออนี่แน่ท่านหม้อวิเศษ เด็กคนที่สองพูดแทรกขึ้น ถ้าเขาไม่เอาก็ช่างเถอะนะ ท่านให้พรแก่ผมก่อนก็แล้วกัน หม้อวิเศษนิ่งคิด แล้วพูดกับเด็กคนที่หนึ่งว่า ก็ดีเหมือนกัน บางทีตอนนี้เธออาจจะยังนึกไม่ออก ถ้าเช่นนั้นฉันจะให้พรแก่เพื่อนของเธอไปก่อน หากเธอนึกได้แล้วว่าอยากได้อะไร เธอค่อยบอกฉันทีหลังก็ได้ เอาละ หม้อวิเศษลอยไปอยู่ตรงหน้าเด็กคนที่สองแล้วถามว่า เธออยากได้อะไรจงขอฉันมาเถิด ผมอยากได้ของเล่นดีๆสักชิ้น เอาแบบเล่นสนุกที่สุดจนวางไม่ลงเลยนะครับ เด็กคนที่สองร้องขอด้วยแววตาเปล่งประกาย ได้สิ ของเล่นที่สนุกจนวางไม่ลง ตั้งรอเจ้าอยู่ที่บ้านแล้ว หม้อวิเศษตอบแล้วลอยต่อไปอยู่ตรงหน้าเด็กคนที่สามพร้อมกับถามว่า เธออยากได้อะไร ขอฉันมาได้เลย ผมอยากได้รถโกโก้สักหนึ่งคัน เอาไว้ให้พ่อขับพาไปเที่ยวครับ เด็กคนที่สามตอบทันที ได้สิ รถสุดโก้หรูจอดรอเธออยู่ที่บ้านแล้ว หม้อวิเศษตอบ แล้วลอยต่อไป หยุดตรงหน้าเด็กคนที่สี่พร้อมกับถามว่า เธอล่ะอยากได้อะไร ผมอยากได้เงินทองมากมาย เอาไปให้พ่อกับแม่ใช้จ่ายมากๆ เด็กคนที่สี่ขอตาเป็นประกาย ได้สิ เงินทองมากมายกองรอเธออยู่ที่บ้านแล้ว หม้อวิเศษตอบ จากนั้นจึงลอยย้อนกลับไปหาเด็กคนที่หนึ่งอีกครั้ง เอาล่ะ เพื่อนๆของเธอได้รับพรจากฉันไปทุกข้อแล้ว ตอนนี้เธอนึกออกหรือยังว่าอยากขออะไรจากฉัน ผมไม่อยากได้อะไรจากท่าน หากเพียงช่วยขุดท่านขึ้นมาจากดินแล้วได้อะไรมากมายขนาดนั้น ผมไม่เห็นว่าจะเป็นการสมควรแก่กัน เจ้าเด็กขี้ระแวงเอ๋ย พรของฉันเป็นสิ่งดีเลิศประเสริฐสุด หากแม้นเธอต้องการโลกทั้งโลกฉันก็ยังให้ได้นะ ผมไม่เอาหรอก โลกทั้งโลก ไม่รู้จะเอาไปทำไม แล้วมันก็มากเกินไปสำหรับเด็กอย่างผม ผมแค่มีครอบครัวที่เป็นสุขอย่างในทุกวันนี้ก็เพียงพอแล้ว เอาล่ะ ถ้ายังคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไร ฉันให้เวลาเธอคิดอีก1 อาทิตย์ก็แล้วกัน เมื่อครบ1 อาทิตย์แล้ว ฉันจะไปให้พรแก่เธอที่บ้านนะ หม้อวิเศษกล่าวอย่างรำคาญแล้วลอยหายเข้าไปในป่าทึบ หลังจากนั้นเด็กทั้งสี่จึงชวนกันกลับบ้าน เด็ก3 คนที่ได้ขอพรจากหม้อวิเศษ เอาแต่พูดเรื่องพรที่ตนขอจากหม้อวิเศษอย่างตื่นเต้นไปตลอดทาง พร้อมกันนั้นก็หันมาถากถางเด็กคนที่หนึ่งซึ่งไม่ขออะไรเลยเป็นระยะระยะ ว่าช่างโง่เง่าอะไรได้ขนาดนั้น แต่เด็กคนที่หนึ่งไม่ได้โต้ตอบอะไร เขาเพียงแต่เดินตามหลังเพื่อนทั้งสามไปอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นเด็กทั้งสี่ก็ไม่ได้ชักชวนกันไปเล่นนอกบ้านเหมือนอย่างเคย เพราะเด็กคนที่สองซึ่งได้ของเล่นแสนสนุกจนวางไม่ลงจากหม้อวิเศษนั้น เอาแต่เล่นของเล่นจนไม่ยอมออกจากบ้าน เด็กคนที่สามซึ่งได้รถคันโก้ก็เอารถออกไปขับเที่ยวกับพ่อแม่ทุกวี่ทุกวัน ส่วนเด็กคนที่สี่ก็นำเงินทองที่ได้รับไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจนไม่มีเวลาเหลียวแลใครอื่น เด็กทั้งสามซึ่งได้รับพรต่างหลงระเริงอยู่กับสิ่งที่ตนได้รับจนละทิ้งเพื่อน ดังนั้นเด็กคนที่หนึ่งซึ่งไม่ได้ขออะไรเลยจึงไม่มีเพื่อนเล่น แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรนัก เนื่องจากได้ตามพ่อออกไปเรียนรู้การทำไร่ไถนาทุกวัน และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกสนุกไปอีกแบบ เวลาผ่านไป1 อาทิตย์ เด็กคนที่หนึ่งรู้สึกคิดถึงเพื่อนๆ จึงขออนุญาตพ่อกับแม่ไปหาเพื่อนทั้งสามที่บ้านของแต่ละคน เด็กคนที่หนึ่งเดินไปหาเพื่อนคนที่สอง เขาร้องเรียกเพื่อนอยู่นานกว่าจะมีคนเปิดหน้าต่างชั้นบนออกมาดู คนคนนั้นเป็นยายผู้แก่เฒ่าของเพื่อนคนที่สองนั่นเอง เพื่อนฉันอยู่ไหมจ๊ะยาย เด็กชายร้องถามขึ้น ไม่อยู่หรอก ยายเฒ่าตะโกนกลับมา พ่อแม่มันพาไปส่งโรงหมอในเมืองโน่น เด็กชายรู้สึกตกใจมาก ร้องถามกลับไปอีกว่า เขาเป็นอะไรจ๊ะยาย เจ็บป่วยหนักขนาดไหนกันถึงกับต้องส่งไปโรงหมอในเมือง มันได้ของเล่นอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้ พอได้มาก็เอาแต่เล่นทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมกินข้าวปลา ไม่อาบน้ำล้างหน้าไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน มันบอกว่าของเล่นนี้เล่นสนุกมากจนวางไม่ลง แล้วเมื่อคืนนี้มันก็ชักจนสลบไปเลย ไม่รู้ป่านนี้อาการจะเป็นไงบ้าง ยายก็เป็นห่วงมันอยู่นี่แหละ ยายเฒ่ากล่าวอย่างกังวลใจ แล้วของเล่นนั่นล่ะ ตอนนี้ของเล่นนั่นอยู่ที่ไหน เด็กชายถามเขารู้สึกไม่พอใจของเล่นชิ้นนั้นที่ทำให้เพื่อนต้องเจ็บหนัก พ่อเจ้าหนูทุบทิ้งไปหมดแล้ว คงโกรธที่ทำให้เจ้าหนูมันเจ็บหนักขนาดนี้ เด็กคนที่หนึ่งรู้สึกสงสารและเป็นห่วงเพื่อนมาก เขาไม่รู้ว่าเพื่อนอีกสองคนจะรู้เรื่องของเพื่อนคนที่สองแล้วหรือยัง เด็กคนที่หนึ่งจึงเดินไปยังบ้านของเพื่อนคนที่สามต่อ ที่นั่นเขาเห็นเพื่อนคนที่สามนั่งอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้าน จึงรีบเข้าไปพูดคุยด้วยความดีใจ ดีใจจังที่เจอเพื่อน วันนี้ไม่เอารถออกไปขับเล่นเหรอ เด็กคนที่หนึ่งเอ่ยถามพลางมองหารถคันหรูที่เพื่อนของเขาได้รับจากหม้อวิเศษ แต่ก็ไม่เห็นมีรถสักคันเดียวอยู่ในบริเวณนั้น ฉันไม่มีรถนั่นอีกแล้วล่ะ เด็กคนที่สามตอบอย่างแผ่วเบา อ้าวทำไมล่ะ เมื่อเย็นวาน พ่อกับแม่พาฉันออกไปขับรถเล่น แล้วระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุ รถของฉันเสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทาง พุทโธเอ้ย แต่นายก็ปลอดภัยดีไม่ใช่เหรอ ฉันกับแม่ไม่เป็นอะไรมากหรอก แต่พ่อนี่สิอาการหนัก ตอนนี้แม่ฉันเฝ้าพ่ออยู่ พูดได้แค่นี้เด็กคนที่สามก็ปล่อยโฮออกมาดังลั่น เป็นเพราะฉันแท้ๆ ถ้าฉันไม่ขอรถนั่น พ่อก็ไม่ต้องมาเจ็บหนักแบบนี้ เด็กคนที่หนึ่งนั่งปลอบใจเพื่อนอยู่ครู่หนึ่งจึงขอตัวออกมา เขาไม่รู้ว่าเพื่อนคนที่สี่จะรู้เรื่องเหล่านี้แล้วหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงรีบเดินต่อไปยังบ้านของเพื่อนคนที่สี่เพื่อปรึกษาหาทางช่วยเหลือเพื่อนทั้งสองซึ่งกำลังตกอยู่ในเคราะห์กรรมอันเลวร้าย ครั้นมาถึงบริเวณใกล้ๆกับบ้านของเพื่อนคนที่สี่เด็กคนที่หนึ่งก็รู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อเห็นผู้คนและตำรวจมากมายยืนรายล้อมอยู่รอบบริเวณเต็มไปหมด เขาชักสังหรณ์ใจไม่ดี จึงรีบเบี่ยงตัวแทรกผ่านคนเหล่านั้นเข้าไปตามหาเพื่อนซึ่งน่าจะอยู่ในบ้าน แต่ไม่มีบ้านเพื่อนของเขาอยู่ณที่เดิมตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว อะไรกันนี่ เด็กคนที่หนึ่งอุทานอย่างตกใจสุดขีด ภาพที่เห็นตรงหน้าคือบ้านที่บัดนี้ดำไหม้เป็นตอตะโกจนนึกสภาพเดิมไม่ออก เขาตะลึงกับภาพตรงหน้าจนตัวชาไปทั่วขณะ แล้วตอนนั้นเองสายตาเหลือบไปเห็นเพื่อนคนที่สี่กำลังนั่งกอดเข่าอยู่ใต้ต้นมะม่วงใกล้ๆ กำลังมองดูบ้านที่ถูกไฟไหม้ตรงหน้าอย่างหมดอาลัยตายอยากในชีวิต เป็นอย่างไรบ้างเพื่อน เด็กคนที่หนึ่งรีบปรี่เข้าไปหาเพื่อนผู้น่าสงสาร เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของนายกัน เป็นเพราะฉันขอให้ตัวเองมีเงินทองมากมาย ฉันถึงไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ที่ซุกหัวนอน เด็กคนที่สี่เอ่ยอย่างคนไร้วิญญาณ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นได้ล่ะเพื่อน เพราะเมื่อฉันมีเงินทองมากมาย เพื่อนบ้านก็นำไปพูดจนรู้ไปทั่ว สุดท้ายความนี้ก็ไปเข้าหูเจ้าพวกโจร พวกนั้นจึงยกพวกมาปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดของครอบครัวฉันไป ซ้ำร้ายยังเผาบ้านฉันอีกด้วย ดีที่พ่อกับแม่พาฉันหนีออกมาได้ เด็กคนที่สี่กล่าวแล้วฟุบหน้าลงกับหัวเข่าของตนเองอย่างคนสิ้นเรี่ยวแรง เด็กคนที่หนึ่งเดินกลับบ้านด้วยความขุ่นมัวใจ เขาไม่พอใจที่พรของหม้อวิเศษทำให้เพื่อนๆทั้งสามต้องพบกับเคราะห์กรรมเช่นนี้ เมื่อไปถึงบ้าน เด็กคนที่หนึ่งก็พบว่าหม้อวิเศษมาปรากฏตัวรออยู่ในห้องนอนของเขาแล้ว กลับมาแล้วหรือ นี่ฉันรอเธออยู่นานแล้วนะ หม้อวิเศษว่า ท่านมาหาผมทำไม ผมไม่ได้อยากเจอท่านสักหน่อย เด็กคนที่หนึ่งกล่าวอย่างขุ่นมัว ครบหนึ่งอาทิตย์ที่ข้าสัญญาว่าจะมาให้พรแก่เจ้า ข้าก็มาตามสัญญายังไงล่ะ หม้อวิเศษตอบ เลิกโอ้อวดพรของท่านได้แล้ว พรของท่านทำให้เพื่อนๆของผมเดือดร้อนกันอย่างแสนสาหัส ท่านรู้บ้างหรือไม่ ฟังนะเด็กน้อย พรของฉันไม่ได้ทำให้ใครได้รับผลอะไรเลย แต่คำขอของเขาต่างหาก คือสาเหตุที่ทำให้เขาได้รับสิ่งเหล่านั้น ถ้าเขาเป็นคนคิดดี พรของเขาก็จะเป็นพรแห่งความดี ชีวิตต่อไปของเขาก็ย่อมดีดังพรที่เขาขอ แต่หากเขาคิดไม่ดี พรของเขาก็ย่อมไม่ดีตามความคิดนั้น แล้วชีวิตของเขาจะดีได้อย่างไรเล่า จริงไหม หม้อวิเศษพูดอย่างใจเย็น ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมก็ไม่คิดว่าการที่เราได้อะไรมาง่ายเกินไปจะเป็นเรื่องที่ดีเลย ความคิดนั่นน่ะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ฉันไม่รับรู้อะไรแบบนี้หรอก ฉันเกิดขึ้นมาเพื่อให้คนที่เก็บฉันได้ขอพร ฉันก็ต้องให้พรคนคนนั้น นี่คือหน้าที่ของฉัน เพราะฉะนั้นเด็กน้อย เธอคือคนที่ช่วยฉัน เธอก็จงขอพรจากฉันหนึ่งข้อ ไม่อย่างนั้นฉันก็ไปจากเธอไม่ได้ ต้องวนเวียนตามเธอไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ ผมไม่ต้องการพรใดๆจากท่านเลยสักนิด ธรรมชาติได้ให้หูตาจมูกปากมือและเท้าแก่ผมมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะใช้สิ่งที่ผมมีนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของผมเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาพรจากท่าน ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมสร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ต้องคงอยู่กับผมนานกว่าพรที่น่าคลางแคลงใจของท่านเป็นแน่ แต่ถ้ามันช่วยไม่ได้จริงๆ และผมจำเป็นต้องขอ พรข้อเดียวที่ผมจะขอจากท่านก็คือ ขอให้ท่านหายไปจากโลกนี้เสียเถิด อย่าได้อยู่เพื่อหลอกลวงมนุษย์ให้รอคอยพรจากท่าน โดยไม่ได้ใช้สิ่งที่ตนมีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มความสามารถอีกเลย สิ้นคำขออันหนักแน่นของเด็กคนที่หนึ่ง หม้อวิเศษก็หายวับไปในอากาศทันที เธอทั้งหลาย จริงดั่งที่เด็กคนที่หนึ่งในเรื่องนี้ว่า ในเมื่อธรรมชาติได้ให้หูตาจมูกปากมือและเท้ามาแก่เรา ธรรมชาติก็ย่อมต้องเล็งเห็นแล้วว่า เราจะสามารถใช้สิ่งเหล่านี้สร้างประโยชน์ให้กับตนเองได้อย่างเหมาะสมที่สุด ในฐานะที่เป็นมนุษย์ ดังนั้นเราก็ควรจะใช้สิ่งเหล่านี้ในทางที่ถูกที่ควร เพื่อประโยชน์สุขแห่งตัวเราและชีวิตของผู้อื่น ธรรมชาติได้วินิจฉัยแล้วว่า ความยิ่งใหญ่ของคนอยู่ที่ความขยัน ดังนั้นจึงได้มอบอวัยวะสร้างความขยันมาให้แก่เรา ด้วยเหตุนี้ ทำไมเราจึงไม่ใช้สิ่งที่ธรรมชาติมอบให้อย่างเต็มความสามารถเล่า ทำไมเราต้องรอโชคลาภจากสิ่งอื่นที่ได้มา โดยไม่ได้ใช้ความสามารถของเราเอง ยิ่งไปกว่านั้น เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องรอโชคลาภแบบนั้นไปอีกนานเท่าไหร่ หรือผลที่ตามมาจะดีจริงหรือไม่ ทำไมเราจะต้องเอาแต่ร้องขอจากผู้อื่น แต่ไม่ใช้ความสามารถของตนเองที่ธรรมชาติประทานมาให้ ทำไมเล่า
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ